สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เราอาจพบเห็นกันบ่อยๆ จากการอ่านหรือฟังข่าวนะคะ เงินหรือ money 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 เป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั่วโลก จึงมีสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า money makes the world go round หรือเงินทำให้ทุกอย่างดำเนินไป คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่หมายถึงเงินก็คือ cash C A S H cash หรือเงินสด ซึ่งเป็นเงินในรูปแบบที่สามารถใช้จ่ายได้ทันที หรือหยิบจับได้ I have some cash in my purse. ฉันมีเงินสดอยู่ในกระเป๋า คำว่า cash หรือเงินสดนั้น โดยทั่วไปจะอยู่ในรูปแบบของเหรียญหรือ coins และในรูปแบบธนบัตรหรือ banknotes แต่ในปัจจุบันผู้คนจะไม่นิยมถือเงินสดนะคะ แต่จะใช้เป็น credit card หรือบัตรเครดิต และ debit card หรือบัตรเดบิตแทนค่ะ เมื่อพูดถึงคนที่มีเงินเยอะๆ หรือคนรวย คำศัพท์ที่ใช้อธิบายถึงคนเหล่านี้ได้แก่ wealthy หรือ rich หรือจะบอกว่า someone is very well off ก็ได้ค่ะ เมื่อมีเงินเยอะก็สามารถซื้อของที่มีราคาแพงๆ หรือ expensive ได้นะคะ People with lots of money have comfortable lives. คนที่มีเงินเยอะๆ สามารถใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย แต่เราก็มักจะได้ยินคำถามที่ว่า Can money buy happiness? เงินสามารถซื้อความสุขได้หรือไม่ สำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินมากนัก หรือยากจน เราใช้คำว่า poor P O O R poor หรือ broke B R O K E broke. I am broke this month. เดือนนี้ฉันไม่มีเงินเลย หรือจะเรียกว่าถังแตกก็ได้นะคะ หรือจะใช้คำว่า badly off. After losing a job, she was badly off for a few months. หลังจากที่ตกงาน เธอต้องตกอยู่ในภาวะขัดสนอยู่ 2-3 เดือน ผู้ที่มีปัญหาด้านการเงินมักต้องใช้ชีวิตแบบ live on a budget หรือการใช้ชีวิตด้วยการควบคุมค่าใช้จ่าย และวางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมกับรายได้หรือเงินที่มีอยู่ค่ะ ต่อไปคำว่า tax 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 หมายถึงภาษีหรือเงินที่รัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐ เรียกเก็บจากบุคคลหรือองค์กรต่างๆ เพื่อใช้ในการบริหารประเทศ คำว่า donation D O N A T I O N donation หมายถึงเงินที่บริจาคให้องค์กรการกุศลต่างๆ salary หรือ wages หมายถึงเงินเดือนหรือค่าแรงที่ได้รับจากนายจ้าง bonus B O N U S bonus หมายถึงเงินหรือรางวัลพิเศษที่มอบให้กับพนักงาน หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพิ่มเติมจากค่าจ้างหรือเงินเดือนปกติ และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคำว่า tip T I P tip หมายถึงเงินที่ให้เป็นสินน้ำใจแก่พนักงาน หรือผู้ให้บริการต่างๆ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวัน มีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
ใส่สีตีไข่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ มาดูเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ในวงการอวกาศกันค่ะ เมื่อสหรัฐเผยแพร่ภาพสีจากอวกาศ ซึ่งบันทึกจากกล้องโทรทัศน์เป็นครั้งแรกนะคะ และอาจเป็นหนทางในการพัฒนาการศึกษาด้านดาราศาสตร์ในอนาคตค่ะ โดยพาดหัวข่าวของ VOA ระบุว่า Biden to unveil first full-color images from Webb telescope หมายความว่าไบเดนเตรียมเผยภาพสีครั้งแรกจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเว็บค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า color จากพาดหัวข่าวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าสีค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้คำว่า color ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามแปลว่าสีในประโยคกันบ้างค่ะ ตัวอย่างเช่น Will and Mary gazed at the sky at sunset, mesmerized by its colors. หมายความว่าวิลกับแมรี่จ้องมองไปที่ท้องฟ้าในช่วงพระอาทิตย์ตก และถูกสะกดด้วยสีสันของมันค่ะ คำว่า color ที่เป็นคำนามนี้ยังแปลได้ว่าสีสันในความหมายเชิงนามธรรมด้วยนะคะ อย่างเช่นสีสันของชีวิตค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างนักข่าวกับซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปกันค่ะ ตัวอย่างเช่น How would you remember this World Tour concert in Bangkok? นักข่าวถามว่า คุณจะจดจำงานคอนเสิร์ต World Tour ที่กรุงเทพนี้ไว้อย่างไรคะ ซึ่งซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปก็ตอบว่า It's full of colors and great hospitality from the fans. หมายความว่ามันเต็มไปด้วยสีสันและความเป็นเจ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมจากแฟนๆ ค่ะ ถ้าคำว่า color ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะคะ จะแปลว่าใส่สีหรือระบายสีค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างคู่สามีภรรยากันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, what is the plan for our son's playdate tomorrow? ภรรยาถามว่า ที่รัก พรุ่งนี้มีแผนพาลูกไปเล่นกับเพื่อนไว้ยังไงบ้างจ๊ะ ซึ่งสามีก็ตอบว่า I will let him and his friends color the sidewalk with chalks. หมายความว่า ผมจะปล่อยให้ลูกกับเพื่อนๆ ระบายสีตรงทางเท้าด้วยชอล์กน่ะ
Okay.
นอกจากนี้ค่ะคำว่า color ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยานั้นยังให้ความหมายว่าส่งอิทธิพลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Ben's experience in the military colors the style of his fatherhood. หมายความว่าประสบการณ์ของเบนเมื่อครั้งเป็นทหารส่งอิทธิพลต่อวิถีการเป็นพ่อคนของเขาค่ะ บางทีคำว่า color ที่เป็นคำกริยานี้ยังแปลว่าใส่สีตีไข่ เกินจริง หรือเวอร์เกินไปค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างนักศึกษากับอาจารย์กันค่ะ ตัวอย่างเช่น What do you think about my findings from the survey? นักศึกษาถามว่า อาจารย์คิดยังไงกับผลการสำรวจความเห็นที่หนูทำมาคะ ซึ่งอาจารย์ก็ตอบว่า I suspect that a biased selection of responders may have colored the result of this questionnaire. หมายความว่า ผมสงสัยว่าการเลือกผู้ตอบแบบสอบถามที่มีแนวคิดเอนเอียง อาจทำให้ผลของแบบสอบถามนี้ดูเกินจริงไป มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากออสการ์เดลาเรนตาดีไซเนอร์ระดับโลกชาวโดมินิกัน ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Gardening is how I relax. It's another form of creating and playing with colors. หมายความว่าการทำสวนเป็นวิธีผ่อนคลายของผม มันเป็นอีกรูปแบบของการสร้างสรรค์และเล่นกับสีสันต่างๆด้วย เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐแคนซัส Kansas Kansas ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า KS กันค่ะ แคนซัสมีเมืองหลวงคือเมืองโทพิกาและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือเมืองวิชิตา ตั้งอยู่ในภาคกลางของสหรัฐ เรียกว่า Midwest หรือ Central United States มีลักษณะเป็นรัฐที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล และตั้งอยู่ค่อนข้างตรงกลางของประเทศ โดยทิศเหนือติดกับรัฐเนบราสกา ทิศใต้ติดกับรัฐโอคลาโฮมา ทิศตะวันตกติดรัฐโคโลราโด และทิศตะวันออกติดรัฐมิสซูรีค่ะ รัฐแคนซัสมีความสำคัญในหลาย ๆ ด้านนะคะ ในด้านการเกษตร แคนซัสได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในการผลิตข้าวสาลี โดยเป็นหนึ่งในรัฐที่ผลิตข้าวสาลีมากที่สุดในสหรัฐ ทำให้ได้รับฉายาว่า Bread Basket of the World หรือตะกร้าขนมปังของโลก นอกจากนี้แคนซัสยังมีการเลี้ยงวัวเพื่อผลิตเนื้อและผลิตข้าวโพดในปริมาณมากอีกด้วยค่ะ ทางด้านเศรษฐกิจ เมืองวิชิตาเป็นศูนย์กลางสำคัญของอุตสาหกรรมการบิน มีบริษัทที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น Textron Aviation และ Spirit Aerosystems เป็นต้นค่ะ และด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นศูนย์กลางของประเทศ ทำให้แคนซัสเป็นศูนย์กลางสำคัญของการขนส่งและโลจิสติกส์ โดยมีระบบทางหลวงและทางรถไฟที่เชื่อมต่อกับส่วนต่างๆของประเทศค่ะ ทางด้านการศึกษา แคนซัสมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเช่น University of Kansas และ Kansas State University ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาและการวิจัยนะคะ ทั้งนี้แคนซัสมีพื้นที่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่สำคัญและเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่า มีอุทยานและเขตอนุรักษ์ที่งดงามหลายแห่ง และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของแคนซัสก็มีอยู่หลายแห่งนะคะ อย่างเช่น Tallgrass Prairie National Preserve มีลักษณะเป็นพื้นที่ทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งหญ้า Tallgrass ที่เคยครอบคลุมภูมิภาคใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งมีกิจกรรมเดินป่าและชมธรรมชาติสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ Monument Rocks ซึ่งมีก้อนหินสูงใหญ่รูปทรงแปลกตาที่เกิดจากการสะสมตัวของหินปูนในทะเลโบราณ มีลักษณะเป็นเสาหินและหน้าผาที่งดงาม Kansas Cosmosphere and Space Center พิพิธภัณฑ์และศูนย์การศึกษาทางอวกาศ ซึ่งมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การบินและอวกาศ รวมถึงยานอวกาศของจริงด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Boot Hill Museum พิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงชีวิตในยุคตะวันตกเก่า มีการจัดแสดงอาวุธ เครื่องแต่งกาย และสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงศตวรรษที่ 19 Sedgwick County Zoo สวนสัตว์ที่มีสัตว์มากกว่า 3,000 ตัวจากทั่วโลก มีโซนการจัดแสดงที่หลากหลาย เช่นโซนอเมริกาใต้ โซนแอฟริกา และโซนเอเชีย Eisenhower Presidential Library Museum and Boyhood Home พิพิธภัณฑ์และห้องสมุดประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเวอร์ ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษาประวัติศาสตร์และเอกสารสำคัญ รวมถึงบ้านเกิดของเขา และ Flint Hills พื้นที่ภูเขาหินปูนและทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ที่ครอบคลุมพื้นที่หลายเมืองของแคนซัส มีเส้นทางเดินป่าและขี่จักรยาน พร้อมทัศนียภาพที่สวยงามเป็นต้นค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ทำให้แคนซัสเป็นรัฐที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ซึ่งน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครค่ะ แคนซัสมีฉายาหรือชื่อเล่นว่า Sunflower State หรือมลรัฐแห่งดอกทานตะวัน เนื่องจากดอกทานตะวันเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมชาติที่มีอยู่มากมายในรัฐแคนซัส ดอกทานตะวันไม่เพียงแต่มีความสวยงาม แต่ยังมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในรัฐที่ผลิตเมล็ดทานตะวันในปริมาณมากอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งฉายาของรัฐแคนซัสก็คือ Jayhawk State ซึ่งสะท้อนถึงความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของรัฐแคนซัส เนื่องจาก Jayhawkers เป็นกลุ่มนักรบที่สนับสนุนให้แคนซัสเป็นรัฐเสรี แม้ว่าในปัจจุบันคำว่า Jayhawk จะมีความหมายเชิงบวกและถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาวแคนซัส แต่ในอดีตคำคำนี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งและการต่อสู้ทางการเมืองค่ะ สำหรับมอตโต้ของรัฐแคนซัสก็คือ Ad Astra per Aspera เป็นภาษาละติน แปลว่า To the stars through difficulties หรือมุ่งสู่ดวงดาวผ่านความยากลำบาก สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความพยายามของชาวแคนซัส ในการเอาชนะอุปสรรคและความท้าทายในประวัติศาสตร์ และชีวิตประจำวัน และยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนสโลแกนด้านการท่องเที่ยวของรัฐแคนซัสที่ใช้คำว่า To the Stars สื่อถึงการมองไปที่ความสูงสุดและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนการเดินทางที่เต็มไปด้วยการค้นพบและการผจญภัย และใช้เพื่อส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวในรัฐแคนซัส โดยเฉพาะสถานที่ที่มีความสำคัญหรือมีเอกลักษณ์ เช่น พื้นที่ธรรมชาติ สถานที่ทางประวัติศาสตร์ และกิจกรรมที่สร้างความประทับใจค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐแคนซัสนะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ phrasal verb หรือกริยาวลีที่ประกอบไปด้วยกริยาหรือ verb ผสมกับคำบุพบทหรือ preposition และกริยาวิเศษหรือ adverb ซึ่งเมื่อรวมกันจะมีความหมายที่ต่างไปในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านกันค่ะ
Hey, I'm sorry I'm late today. I broke a glass in the kitchen. I was cleaning it up so nobody would get cut. I was mad at myself for dropping that glass.
จากบทสนทนาดร.จิลพูดกับจอห์นว่า ขอโทษด้วยนะที่วันนี้ฉันมาสาย พอดีทำแก้วตกแตกในครัว ก็เลยต้องทำความสะอาดจะได้ไม่มีใครโดนแก้วบาด ฉันละโมโหตัวเองจริงๆที่ทำแก้วตกแตก ประโยคดังกล่าวเป็นตัวอย่างของการใช้ phrasal verb ในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ โดยในที่นี้ดร.จิลใช้คำว่า cleaning it up ซึ่งใช้ phrasal verb โดยมีคำกริยาคือ clean และคำบุพบทคือ up ทำให้ความหมายต่างไปจากการใช้คำว่า clean เพียงตัวเดียวค่ะ
Hey, I'm sorry I'm late today. I broke a glass in the kitchen. I was cleaning it up so nobody would get cut.
I hope you were careful when you picked up the pieces of glass. You could cut your fingers doing that.
จอห์นเตือนดร.จิลว่า หวังว่าคุณจะเก็บเศษแก้วเหล่านั้นด้วยความระมัดระวัง ไม่งั้นแก้วอาจจะบาดมือเอาได้ ดร.จิลจึงตอบว่า
Oh, I swept them all up with a broom.
ไม่ต้องห่วง ฉันใช้ไม้กวาดกวาดเศษแก้วเหล่านั้นทิ้งไปแล้วล่ะ ในสองประโยคนี้มี phrasal verb อยู่สองคำด้วยกันนะคะ โดยสามารถพูดว่า
Pick up the pieces.
หรือจะพูดว่า
Pick the pieces up.
และสามารถพูดว่า I swept up the pieces หรือจะพูดว่า I swept the pieces up ก็ได้ค่ะ
I hope you were careful when you picked up the pieces of glass.
Oh, I swept them all up with a broom.
ลองมาฟังแบบฝึกหัดกันดูนะคะ
Okay, how about this? Make a sentence with pick up and a direct object like toys.
ลองสร้างประโยคโดยใช้คำว่า pick up และคำว่า toys และตัวอย่างของการสร้างประโยคด้วยคำสองคำนี้ก็คือ
I told my son to pick his toys up.
ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้สำนวนที่ว่า at your fingertips หรือใกล้แค่ปลายนิ้วกันค่ะ คำว่า fingertips หมายถึงปลายนิ้ว แล้วสำนวน at your fingertips หมายความว่าอะไร และใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง มาฟังกันค่ะ
Can you call my phone? I can't find it.
Again? You are always losing your phone, Dan.
Do you know what? Forget it. I think I left it at home.
จากตัวอย่างบทสนทนา แดนขอให้แอนนาช่วยหาโทรศัพท์ เพราะเขาหามันไม่เจอ แอนนาจึงบ่นว่า แดนชอบทำโทรศัพท์หายอยู่เรื่อยเลย แต่แดนคิดว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะ เขาคงจะลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่บ้าน
I could never leave the house without my phone. With it, the world is at my fingertips.
แอนนาจึงพูดว่า ตัวเธอเองไม่สามารถออกจากบ้านโดยที่ไม่มีโทรศัพท์ พร้อมใช้สำนวน With it, the world is at my fingertips เพราะการที่มีโทรศัพท์ก็เหมือนโลกทั้งใบอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว
If something is at your fingertips, it is very easy to get and use, as if it is in our hands. We usually use this expression when talking about information or resources.
เมื่อพูดถึงสิ่งใดก็ตามที่อยู่ที่ปลายนิ้ว หรือ something is at your fingertips หมายถึงการที่ของสิ่งนั้นอยู่ใกล้มือ หรือใช้งานได้ง่าย เปรียบเสมือนสิ่งนั้นอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว โดยมากเราจะใช้คำพูดนี้ในเวลาที่พูดถึงข้อมูลต่างๆ ค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to At the Movies.
และช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า It's Showtime จากภาพยนตร์แอนิเมชันแนวตลกเรื่อง Madagascar ที่ฉายไปเมื่อปี 2005 กันค่ะ
The 2005 movie, Madagascar, tells the story of the kind lion Alex and his animal friends.
They leave their zoo for a night out to the island of Madagascar.
มาดากัสการ์เรื่องราวของสิงโตใจดีที่ชื่ออเล็กซ์กับเพื่อนๆของเขา ซึ่งหนีออกจากสวนสัตว์ตอนกลางคืน แต่ก็ถูกจับตัวไปและได้หนีไปเกยตื้นอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์
There, Alex develops a desire to hunt meat and must separate from his friends. When they are threatened by mean island animals, Alex overcomes his hunting desire to aid them.
ณเกาะแห่งนี้ อเล็กซ์ได้เริ่มมีสัญชาตญาณในการล่าสัตว์เป็นอาหาร และต้องพลัดพรากจากเพื่อนๆของเขา เมื่อเพื่อนๆของเขาถูกสัตว์ป่าเจ้าถิ่นคุกคาม อเล็กซ์พยายามเอาชนะสัญชาตญาณนักล่าของตน เพื่อไปช่วยเพื่อนๆของเขา มาฟังคำว่า It's Showtime จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
Thanks for not giving up on me, Marty.
Man, you almost gave me a heart attack. You can't just come up here and sneak up on me just because you're a lion. Look on me.
Here. Guys, just go with me on this. Like I said, it's showtime.
It's showtime means something exciting and risky is about to happen. Alex is asking his friends to go along with his behavior of a mean, hungry lion to scare off the island animals.
คำว่า It's showtime ในภาพยนตร์เรื่องนี้ หมายถึงเรื่องน่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้น โดยอเล็กซ์ได้ขอให้เพื่อนๆร่วมวงกับเขาในการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว เพื่อทำให้บรรดาสัตว์ป่าเจ้าถิ่นหวาดกลัวค่ะ
Listen again.
We're getting out of here. Guys, just go with me on this. Like I said, it's showtime.
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน